สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเองครับเกียร์ ฟอเวิร์ด เหมือนเดิมนะครับวันนี้เรามาสวยทุกบินฟินทุกคู่ไปด้วยกันเหมือนเดิมครับวันนี้จัดกันไป3คู่น่าเชียร์ประจำค่ำคืนวันพุธที่ 15 มกราคม 2568 นะครับเดี๋ยวที่ค่ำคืนนี้นะครับผมก็จะหยิบยกมาเหมือนเดิมครับ3คู่ครับคืนนี้พรีเมียร์ลีกลงเตะกัน4คู่บุนเดสลีกาอีกด้วยนะครับแต่ว่าวันนี้หยิบยกกันมาให้3คู่เดี๋ยวจะมีพรีเมียร์ลีกให้2คู่นะครับแล้วก็ไปต่อกันที่ไทยลีกแล้วกันนะ1คู่แล้วกันวันนี้ผมชอบไทยลีกพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็ก่อนอื่นเลยครับฝากทุกคนหน่อยครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะฮะใครที่ยังไม่มีผู้นำดีๆในบ้านนะครับบ้านของฟุตบอลฟอเวิร์ดเนี่ยยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะครับมีทั้งอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกูรูระดับประเทศนะครับอยู่ในบ้านผมทั้งหมดแล้วนะและที่สำคัญช่วงนี้ฟินกันบ่อยมากๆนะครับวันก่อนหน้านี้ก็ให้ VP 10K ไปทางด้านของมอนซ่าด้วยนะครับคิดถึงแนวต้านเนี่ยต้องคิดถึงเกียร์ ฟอเวิร์ด เลยผมบอกเลยว่าผมพาทุกคนเนี่ยนะครับฟินกันจัดแน่นอนนะบอลที่แบบว่าดูแล้วค่อนข้างจะมีปัญหาเนี่ยนะครับผมเตือนให้ตลอดแน่นอนไปตามกันในบ้านแล้วกันเนาะเดี๋ยวเจอกันในบ้านแล้วกันนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับวันนี้ครับไม่รอช้าครับขอไปกันที่คู่แรกของวันนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับไปกันที่เอเวอร์ตันครับจะต้องเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าถิ่นอย่างเอเวอร์ตันครับผลงานเก็บชัยชนะได้เพียงแค่1จาก5เท่านั้นเองครับเกมล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านชนะปีเตอร์โบโรยูไนเต็ดใน FA คัพไป2-0นะครับในขณะที่ผู้มาเยือนอย่างแอสตันวิลล่าครับผลงานดูดีพอสมควรเลยครับชนะได้3จาก5นะครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะชนะเวสต์แฮมในบอล FA คัพมาด้วยนะครับเกมนี้ครับมองดูอย่างนี้แล้วกันนะครับ2ทีมนี้เนี่ยถือว่าเป็นคู่ปรับกันเลยนะครับช่วงหลังมาถึงแม้วิลล่าจะผลงานดีขึ้นก็ตามครับแต่การบุกไปเยือนกูดิสันพาร์คบ้านของเอเวอร์ตันผมมองว่าไม่ง่ายครับบวกกับแนวต้านวันนี้ค่อนข้างจะเอ็นเอียงเทไปทางด้านของเอเวอร์ตันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าวันนี้ครับมีโอกาสแบ่งแต้มเยอะเหลือเกินครับเชียร์ที่เอเวอร์ตันครับเป็นคู่แรกครับและคู่ต่อไปครับคู่ที่2นะครับไปกันที่อาร์เซนอลครับจะต้องเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับสำหรับเจ้าถิ่นอย่างอาร์เซนอลครับผลงานเก็บชัยชนะได้2จาก5นะครับเกมล่าสุดเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในบอล FA คัพไปแล้วก็แพ้ในช่วงต่อเวลานะในขณะที่ทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์ครับพวกเขาเก็บชัยชนะได้เพียงแค่1จาก5เช่นกันนะครับเกมล่าสุดก็เสมอแทมเวิร์ดไปนะครับเกมนี้ต้องบอกว่าทางด้านของอาร์เซนอลอาจจะดูมีภาษีที่ดีกว่าก็จริงนะครับแต่ช่วงนี้อาร์เซนอลฟอร์มหลุดลงไปนะแล้วก็ส่วนมากแล้วจะเป็นเกมในบ้านด้วยนะที่อาร์เซนอลเล่นไม่ค่อยดีแล้วที่สำคัญครับการเจอกับสเปอร์แล้วมาในโจทย์แบบนี้ผมว่าเป็นโจทย์ที่ยากไปหน่อยนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยแนวต้านค่อนข้างจะเทไปทางด้านสเปอร์อย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับมองได้เลยครับที่ท็อตแนมฮอสเปอร์เชื่อว่าวันนี้ครับถ้าแพ้จริงครับแพ้แค่1ประตูเท่านั้นครับและคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายครับวันนี้เราจะไปกันที่ไทยลีกแล้วกันนะฮะไทยลีกวันนี้เนี่ยขอไปกันที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับจะต้องเปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่นี้ครับเจ้าถิ่นอย่างบุรีรัมย์เนี่ยนะครับในช่วงเลก2เนี่ยนะครับเสริมผู้เล่นมาเยอะแยะเลยนะฮะอาวุธหนักเต็มเลยนะครับก็ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยนะครับถือว่าเป็นทีมเต็งอีกเหมือนเดิมนะแต่ว่าดูจากเกมที่ผ่านมาที่บุรีรัมย์เล่นกับแบงคอกเนี่ยก็ต้องบอกว่าการที่พวกเขา เสริมตัวผู้เล่นมาเยอะเนี่ยนะครับก็ทำให้ต้องมีการปรับจูนกันอีกพอสมควรนะถึงแม้ว่าในเรื่องของผลงานเนี่ยเชียงรายจะดูเป็นรองครับแต่ว่าเชียงรายเองนัดที่แล้วนะครับเพิ่งจะเอาชนะท่าเรือมาได้ 1-0 ด้วยนะครับผมว่าเชียงรายในเลก2เนี่ยถือว่าน่ากลัวเหมือนกันนะครับและเกมแบบนี้ครับผมว่าวันนี้นะครับโจทย์ของบุรีรัมย์เนี่ยดูแล้วค่อนข้างจะรุนแรงไปสักนิดนึงนะครับและที่สำคัญเนี่ยนะครับแนวต้านมันค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางด้านเชียงรายนะครับเชื่อว่าเชียงรายที่ผลงานแบบนี้มีโอกาสครับที่จะแพ้บุรีรัมย์ไม่ขาดนะครับผมว่าแพ้มากสุดก็แพ้แค่2ประตูเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเชียร์ได้เลยครับที่เชียงรายยูไนเต็ดนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ3คู่น่าเชียร์กับเกียร์ฟอเวิร์ดในค่ำคืนนี้ใครที่ชอบไปตามกันได้เลยส่วนถ้าเกิดว่าอยากได้มากกว่านี้ครับบอกแล้วนะครับในบ้านของฟุตบอลเฟิร์ดไม่ผิดหวังแน่นอนครับ VIP 10K แบบนี้อยู่ในบ้านเท่านั้นใครสนใจตามในบ้านได้เลยวันนี้ผมเกียร์ฟอเวิร์ดต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ค่ำคืนนี้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ